ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5ทั้งหมดแถว ตรง กระผม พันตำรวจโทจิตรพลสมหมายตำแหน่งสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเด่นชัยจังหวัดแพร่นำแถวข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรเด่นชัย ประกอบด้วยชั้นสัญญาบัตร33 นายชั้นประทวน 7 นายรวมทั้งสิ้น 50 นาย มาเพื่อรอรับการตรวจเยี่ยมวันนี้พร้อมแล้วครับ ตามระเบียบ ครับ
ผมพลตรีทัศเทพโชติเดโชชัยสารวัตรสืบสวนเด่นชัยครับ
สืบสวนนะ ตำรวจ อยู่ใหม่แล้วล่ะครับผม
เรียบร้อยไหม เดี๋ยวแจ้ง